Good evening, my name is Ivy. I would like to introduce you the work by the composer, Piauat Louis Laprasert. Shrimps, Raptors is an army, and a collection of Louis' new instruments which will be used in this piece. Before we start, let me introduce you about this instrument. slash Raptors is constructed by the household objects including vinyl tubes, flexible hose, and a physical amplifier which resonated by a plastic reed. The instrument offers the idea of do it yourself where everyday objects can be transformed into musical tools and vice versa. Each player will produce a variety of sounds from gentle tone to squeaky sounds depending on the performer's awareness of the environment and emotional status. That is the sound of shrimp. Okay, are you ready? Let's start our first activity. <clears throat> First, let's establish an understanding of the instructive notation. You will be provided with numbers and colors. The number will be counted down to represent the remaining duration during which you are required to play. Additionally, the presence of the color green will serve as confirmation that you must participate. In the absence of the green color, it will be regarded as a designated rest period. Are you understand the rules? Great. First, please try make a long tone. Blow the shrimp. Are you ready? One, two, one, two, three, four. Play it with more energy. You can create a variety of sounds, including normal tone, bending sound, squeaking noise. What freaking ever you wanna do? Be happy for your life, okay? Are you ready? One, two, one, two, three, four. some raptors or are you people becoming rappers system failure system failure i am ivy system failure system failure i am ivy

Let them do the work. สวัสดีครับปีวัหรือลาบประเสริฐนะครับชื่อหลุยนะครับเป็นศิทธิ์เก่าวิทยาดูยังขสินมหิดลปัจจุบันเป็นนักแต่งเพลงอิสระแล้วก็เป็น assistant professor of composition ที่ Bowling Green State University ที่โอไฮโอครับก้านะคะชัชลาชัยวิละเดชค่ะเป็นนักศึกษา Communication Design มิวอีคค่ะชื่อแอมแอมนะคะนักพัสแสงรุนค่ะเป็นนักศึกษาเรียน Communication Design MUIC เหมือนกันนะคะ ผลงานที่มานำแสดงนะครับมีชื่อว่าส r ริมก็เป็นงาน uh, ดนตรีสมัยใหม่เราเรียกว่า contemporary music นะครับประกอบไปด้วย Elements ที่เกี่ยวข้องกับดนตรีอิเล็กทรอนิกส์การสร้างเครื่องดนตรีในรูปแบบใหม่แล้วก็เป็น The a t e r Music ความพิเศษของเพลงนี้ก็คือมันจะมีไอเดียที่เราเรียกว่าสหาวิทยาการนะครับก็เป็น interdisciplinary เราดึงสิ่งที่ไม่ใช่ดนตรีเข้ามาประกอบกับสิ่งที่เป็นดนตรีแล้วเราก็มีการบูรณาการกับ v i s u a l artist นะครับถ้าให้ผมเรียกเราคุยกันมากในมุมที่ว่าเราจะผสมเสียง กับภาพเข้าด้วยกันยังไงนะครับแล้วก็มีการเลือกใช้เสียงจากเครื่องดนตรีที่ไม่ได้เป็นเครื่องดนตรีคลาสสิกแต่ว่าเป็นเครื่องดนตรีที่เราเรียกว่า DIY เวลาผมแต่งเพลงเนี่ยผมมีคอนเซปต์ในการแต่งเพลงคือเรามองว่าดนตรีคือรีเสิร์ชนะครับเป็นการวิจัยก็คือตั้งแต่5ปีที่ผ่านมานะครับผมมีคอนเซปต์ที่เรียกว่า instrumental extension เป็นเรื่องของการขยายขอบเขตของเครื่องดนตรีให้มันกว้างขึ้นให้มันมีวิธีการสร้างเสียงได้มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นในเพลงก่อนๆเนี่ยก็จะมีเพลงอย่างเช่นผมเอาท่อยางนะครับเสียบเข้าไปในทรอมโบนในตรชักแล้วเราก็หมุนมันทําให้เราได้เสียงจากทรอมโบนเนี่ยสามองศาไอหลังจากคอนเซปต์ตรงนั้นเนี่ยผมก็สร้างเครื่องดนตรีใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนรู้สึกว่าโอเคเราจะต้องหลุดจากกรอบดนตรีคลาสสิกได้แล้วละ่ะพยายามออกมาก็เลยสร้างเครื่องดนตรีใหม่ขึ้นมาสเสลยเครื่องดนตรีชิ้นนี้เรียกว่า shrimp raptor มันจะคล้ายๆกุ้งติดหนึ่งแล้วก็มีเสียงแบบ raptor ไดโนเสาร์นิดหนึ่ง,งครับผม เราจินตนาการว่าเราอยู่ในโลกไซเบอร์นะครับเราอยู่ในโลกที่มี AI พูดกับเราที่ในดนตรีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราจะได้ยินเสียงผู้หญิงนะครับที่พูดผมก็ตั้งชื่อเขาว่า Ivy ผมก็ประมาณว่าโค้ดโปรแกรมให้ Ivy เนี่ย generate text ขึ้นมาว่าถ้าเขาต้องเล่นดนตรีสมัยใหม่แล้วก็ present เครื่องดน,นตรีของผมเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องราวสตอรี่เริ่มจากแนะนำเครื่องดนตรีว่าเครื่องดนตรีนี้ชื่อว่าอะไรมี hyth มใช่มมี e a t ที่ทำให้คนเล่นเนี่ย เล่นเครื่องตีไปด้วยได้แล้วก็ถ้าจะสังเกตรเราจะมี uh, notation คือโน้ตที่ไม่ใช่ดอรมฟอร์แต่ว่าเป็นกลมๆสีเขียวมีตัวเลขก็คือเราจะบง่งบอกเป็นเหมือนสัญญาณว่าเพอร์ฟอร์เมอร์เราจะเล่นเสียงจากการที่เห็นตัวเลขพวกนี้มันก็สร้างสตอรี่ไปเรื่อยๆเนาะจนสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นคลายแม็กซ์ว่าเออเลอร์จนจบไปประมาณนั้นครับตอนแรกที่ได้รรบโจทย์มาก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะแปลกใหม่แล้วก็แบบได้มาคุยกับก้าวแล้วก็ได้คุยกับคุณหลุย ว่าจริงๆแล้วคุณลุยอ,อยากจะสื่อสารอะไรแล้วก็ตีความออกมาเล่าเรื่องเป็นสตอรี่เหมือนเป็นคนใส่แว่นเป็น AI อย่างที่คุณหลุยอ,อยากจะสื่อไปด้วยค่ะด้วยความที่งานของหนูเนี่ยค่ะเราจะขายความแปลกซะส่วนใหญ่ก็เลยรู้สึกว่าโชคดีที่ได้เพลงนี้มาค่ะเพราะเรื่องอย่างเงี้ยค่ะมันมีในเนื้อเพลงอยู่แล้วเราก็อาจจะแอดดีเทลว่าจริงๆแล้วกุ้งอาจจะไม่ใช่แค่กุ้งธรรมดามันคือปีศาจกุ้งพอเราพูดถึง AI ไเนี่ยมันกว้างมากคือ AI นี่มันเหมือนเราเราสร้างคนขึ้นมาอีกคนหนึ่ง เราป้อนข้อมูลเข้าไปแล้วเราก็ให้เขาเรสปอนส์กลับมาหาเราต้องทําให้ตัวตนของตัวเองออกมาชัดกว่าคือเราใช้ AI เนี่ยเป็นทูสทำให้มันง่ายขึ้นอย่างแต่ก่อนเนี่ยนักดนตรีหนึ่งคนเนี่ยกว่าจะซ้อมเล่นโนตนี้ฟิสิ c อลแบบนี้แต่พอเราใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยกดปุ่งออกเลยถือไหมมันคือมันลดทอนความยุ่งยากในการซ้อมมันลดทอนเวลาไปมาก แต่ในขณะเดียวกันคือคนที่เขาซ้อมอะครับมันก็มีสกิลอีกแบบหนึ่งมันมีพละกําลังมันมีจิตวิญญาณอีกแบบหนึ่งที่พอมันสร้างเสียงเนี่ยมันเกิดความเรียลพอพูดถึง AI เนี่ยมันเป็นเวอร์ชวลเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในคอมพิวเตอร์เพราะฉนั้นคือถ้าเราบาลานซ์สสิ่งนี้ครับได้เราก็จะสร้าง Creative Production หรือว่า Composition ขึ้นมาได้ เห็นด้วยกับพี่หลุยคะ่ะว่า AI มันทําให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแล้วก็เจเนเรตรูปมาให้แต่ว่ากว่าที่เราจะทําออกมาเป็นงานนี้ได้มันก็ต้องแบบใช้เวลาทั้งการแบบฝึกฝนทั้งการเรียนรู้คะ่ะในทางกับกันมันก็อาจจะดีขึ้นในการที่แบบเราสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆที่ไม่มีใครเคยเห็นได้แบบเร็วขึ้นคะ่ะมันเป็นสิ่งที่เอามาเป็นตัวช่วยมากกว่าให้มันง่ายขึ้นอะไรคะ่ะแต่ว่า ทุกอย่างแล้วจริงๆก็ต้องเกิดจากสกิลที่มีอยู่และอันี้เป็นแค่เหมือนตัวช่วยเข้ามาให้ทุกอย่างมันโฟล์มากขึ้นต้องบอกก่อนว่าพอเราทำ generative music เนี่ยก็คือดนตรีที่มันใช้คอมพิวเตอร์สร้างเนี่ยครับมันมีความเปะ๊ะแต่ว่าเราจะต้องแก้ไขโค้ดเยอะขึ้นเราต้องแก้ไขตัวเลขแก้ไขไอ้สิ่งที่อินพุตเข้าไปในคอมพิวเตอร์จะทำยังไงให้มันเข้ากับคนเล่นจริงๆด้วยจะทำยังไงให้เสียงกับโค้ดที่เราเขียนเนี่ยมันไปด้วยกัน มองของแอมคือ After e f f e c t เก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใหม่มากเราจะไม่เคยได้เรียนแบบว่าดีเทลแบบค่อนข้างเยอะขนาดนี้ในเวลาสั้นๆอะไรคะแล้วพอทำอะไรที่เป็นสตอรี่เกี่ยวกับ AI ซึ่งมีความฟิวเจอริสติกนิดหนึ่งอะคะ่ะเราก็อาจจะต้องใช้เอฟเฟกค่อนข้างเยอะก็จะมีความยากในการเรียนรู้ในเวลาสั้นๆสำหรับแอมอะคะ่ะ หนูก็คือน่าจะเป็นการแอพพลายทุกอย่างที่เราเคยเรียนมาให้มันถูกจุดเช่นแบบโปรแกรมส่วนนี้ควรทําในโปรแกรมอะไรแล้วก็ด้วยความที่เพลงมีความยาวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องอยากให้มีข้อ e อ r ร์เเกิดขึ้นค่ะซึ่งยากมากค่ะเป็นงานที่ภูมิใจอาจจะมีข้อผิดพลาดน,นิดนึงค่ะแต่ก็เราอยู่กับมันมา1เดือนเราทําพอด ตัดต่อทำไลติงทำทุกโปรเซสทุกอย่างพอมาวันนี้ก็แฮปปี้ค่ะรู้สึกว่าก็หายเหนื่อยในหลายๆอย่างเกินกว่าที่คิดเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นในหน้าจอเล็กๆที่เราทำพอมามีไลติงมีอะไรอย่างนี้ค่ะก็รู้สึกว่าตื่นตันนิ่นึงก็ว้าวกับงานที่ออกมาค่ะต้องบอกว่าสนุกมากนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสงคนด้วยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเพลงนี้มันมีเวอร์ชันแรกมาก่อน แล้วผมก็ทำวิชวล l เองแต่ผมไม่ใช่วิชวลอ a าร์ติสต์ถูกไหมครับผมเป็นคอมโพเซอร์เพราะนั้นพอเห็นน้องๆทำวิชวลอออกมานี่ผมก็ตื่นเต้นมากเห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยโหเนี่ยแหละอะไรเงี้ยครับแล้วก็เวิร์กกับวงด้วยวงทั s เตติ e n s ซัมโบนะครับสนุกมากๆก็รู้สึกว่าเรายังไปได้ไกลกว่านี้นะครับยังรู้สึกว่าวงการดนตรีศิลปะสมัยใหม่ยังสามารถ มีงานที่ abstract มากขึ้นแต่ว่ายัง accessible เนะยังเข้าถึงผู้ชมทุกท่านได้ฝากถึงคนดูนะครับเพลง trim เนี่ยต้องพูดว่าวัฒนธรรมของมันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทาคนไทย100%อาจจะไม่ใช่100%เลยด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีความสนุกนะมันมีความบางทีเสียงมันประลาดประลาดแต่พอฟังไปเรื่อยๆมันคุ้นไปเองมันเหมือน,นเราก็หลอกตัวเอง <_ EN> จนเรารู้สึกว่าอ๋อโอมันเป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าอยากให้คนดูเนี่ยเปิดรับมากๆนะครับคือพอฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะชินไปเองสุดท้ายก็คืออยากให้มองงานที่มีการบูรณาการระหว่างคนจากหลายๆสายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นวิศวกรไม่ว่าจะเป็น MUIC หรือว่าที่อื่นๆครับมันจะทำให้เราไปได้ไกลนะครับขอบคุณมากครับ I wish the you enjoy the ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้มหาวิทยาลัยมหิดลปัญญาของแผ่นดิน